Hello สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ อยู่กับเหมียวเองนะคะ หนึ่งในสมาชิก Warming นะคะ แล้วก็เป็นหัวหน้ากลุ่มคิดค้น Warming <laughs> เอ่อสำหรับวันนี้นะคะ เหมียวไม่ได้มานั่งพากย์หรือว่าไม่ได้มานั่งอ่านบทยาวๆให้ทุกคนฟังกันนะคะ วันนี้จะมาอธิบายเรื่องของการหายไป และการกลับมา และก็จะมีสิ่งอะไรในอนาคตค่ะ ตอนนี้อย่างแรกเลยที่เหมียวอยากจะบอกทุกคนว่าทำไมหายไปนะก็คือความผิดเหมียวเองค่ะ เศร้า เหมียวติดสอบติดงาน ตอนนั้นยังแบ่งเวลาให้ตัวเองไม่ได้ค่ะทุกคน แล้วก็เหมียวมีงานประจำเนาะ ตอนนี้เหมียวหาพยายามหาเวลาลงตัวแล้วก็คิดจะกลับมาแล้วนะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเหมียวก็ยังชอบการ อยู่ในสังคมนี้อยู่ เหมียวก็เลยคิดว่าจะกลับมา อาจจะแบบไม่ได้ลงงานถี่ในทุกอาทิตย์ แต่จะพยายามลงงานให้บ่อยมากที่สุด นะคะ แล้วก็ถ้าแบบทุกคนเป็นกำลังใจให้เหมียวก็จะแบบอยู่อย่างนี้ไปนานๆนะคะ จะอยู่นานๆ แล้วก็ เอ่อสิ่งที่เหมียวคิดไว้ว่า เอ่อจะทำในอนาคตนะคะ เหมียวคิดไว้ว่าอาจจะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับการสร้างซีรีส์หนึ่งเรื่องขึ้นมา แล้วก็เป็นการพากย์ด้นสดนั่นเองค่ะทุกคน อุ๊ย มีใครชอบบ้างอ่ะ จะมีใครชอบปะวะ ถ้ามีใครชอบนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์นะ หรือว่ามีไอเดียความคิดสร้างสรรค์คอนเทนต์ใหม่ๆ แนะนำเหมียวใต้คลิปได้เลยนะคะ เหมียวยินดีรับฟังเป็นอย่างยิ่ง เพราะตอนนี้คอนเทนต์แบบจืดจางมาก เหมียวยอมแบบทำทุกอย่าง ฮะ เพราะอยากให้ทุกคนมีความสุขนะคะ <laughs> แล้วเหมียวก็อยากมีความสนุก มีความสุขไปกับทุกคนจริงๆ แล้วก็สมาชิกที่เหลืออยู่นะตอนนี้นะคะ ทุกคนเหลือประมาณสี่คนเองค่ะ <laughs> เศร้าเนาะ แบบไม่ค่อยจะแบบ ไม่ค่อยจะมีคนเข้ามา แล้วก็เราไม่ได้เปิดรับ แล้วเพิ่งกลับมา แล้วเหมียวแบบคิดอยู่เยอะมากมายมากว่าแบบ จะรับคนเข้ามาไหม หรือว่าจะพักก่อน จะลองกันแค่นี้ก่อน แต่เหมียวคิดว่าเหมียวยังรับคนเข้านะคะ สำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้าร่วมมาเป็นนักวาด หรือนักพากย์ หรือจะนักตัดต่อ หรืออะไรก็ช่างเข้ามาได้เลยนะคะ ยินดีต้อนรับตอนนี้นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ กำลังเอ่ออยากแบบฝึกพากย์หรืออะไรเงี้ยนะคะ ในกลุ่มเหมียวใน Discord ก็ยังเปิดต้อนรับนะคะ สามารถเข้ามาพูดคุยหรือว่าเล่นเกมกันได้เลยนะ ในกลุ่ม Discord ของเหมียวคือมีตั้งแต่ร้องเพลง พากย์ วาด เกม โอ้โห มีเยอะมาก แต่แบบ <laughs> ตอนนี้คนไม่ค่อยมีอ่ะ เพราะว่าเหมียวไม่ค่อยเข้าอ่ะทุกคน เหมียวเพิ่งกลับมา แล้วก็ตอนนี้เหมียวต้องแจ้งให้ทุกคนทราบก่อนว่าเหมียวทำงานคนเดียว ไม่ใช่แบบไม่ใช่แบบพากย์คนเดียวหรืออะไรงี้นะ แต่แบบเหมียวช่วงนี้คือเหมียวตัดงานเอง ตัดต่อเองอะไรเงี้ย แล้วก็วาดเอง แล้วก็รวมถึงจะพากย์เองด้วยอะไรงี้นะคะ เพราะว่าเพราะงั้นงานก็เลยจะหนักนิดนึง แต่ว่าเหมียวจะพยายามนะคะช่วงนี้ <laughs> ใครที่แบบอยากจะตัดต่อให้นะคะ ก็ยินดีเสมอเลยนะคะ <laughs> เศร้า สำหรับตอนนี้ที่เหลือๆกันก็จะเหลือพี่เดน แล้วก็พี่ร็อก แล้วก็คุณลินนะคะ แล้วก็รวมถึงเหมียวนะ สำหรับทุกคนในสามคนเนี้ย แต่ละสายไม่เหมือนกันเลยทุกคน อย่างพี่เดนนะเขาจะถนัดไปทางวาดรูป ทุกคนใครที่เข้ามาใน Discord ก็สามารถเข้ามาปรึกษาหรืออะไรหารือกันเกี่ยวกับพวกนี้ได้นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาเสมอ แล้วก็ เอ่อ สำหรับคุณรินนะคะ จะเป็นคน support ให้กับพวกเรามากมายเลยค่ะ เอ้ย เขาอยู่มานานมากจริงๆนะ คือแบบต่อให้เหมียวหายไปเป็นปี <laughs> คุณรินก็ยัง support เหมียวเสมอจริงๆ แล้วก็สำหรับพี่ร็อกนะคะ เหมียวไม่ค่อยได้ contact กับพี่ร็อกเยอะอ่ะ อืม หนูก็เลยแบบได้เจอ เอ้ย เหมียวก็เลยได้เจอพี่ร็อกแบบว่านิดเดียวเอง แต่ว่าพี่ร็อกก็คือแบบสายเกมเลยทุกคนกับพี่เด่นเขาเล่นกัน โอ้โห ทุกวันใครที่ชอบเล่นเกมนะ มีเวลาว่างมานั่งเล่นกับพวกนางได้นะ มาพูดคุยกันได้นะ คือดิดเหงาจริงๆอ่ะ เหมียวเหงา <laughs> เหมียวเหงาค่ะ ไม่ใช่ดิดเหงา เหมียวเหงาค่ะ <laughs> ถึงแม้ว่างานเราจะล้นมือก็ตาม นี่ แล้วก็ในอนาคตอะเหมียวคิดว่าจะทำเป็นซีรีส์ด้นสดที่แบบว่า อ่า สร้างมาแบบ สักคนสักเรื่องนึงเกี่ยวกับสมมตินะ สมมติว่าแบบ อ่ะ เกี่ยวกับเรื่องมาเฟีย อ่า นางเอกแบบหลุดไปต่างแดนนะจ๊ะ หลุดไปต่างแดนแล้วก็แบบ อ่า พระเอกเป็นมาเฟียไปช่วย เอ๊ะ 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 พล็อตเรื่องนี้มันเป็นยังไง คือแบบกาวอ่ะทุกคนมันกาว จะพยายามทำให้มันแบบสนุกนะ ไม่ได้อยากให้มันน่าเบื่อ อยากจะให้ทุกคนสนุกไปกับพวกเราจริงๆอ่ะ คือเหมียวแบบอยากทำอะไรที่มันสนุก คือเราอยากแบ่งปันความสุขให้ทุกคนอ่ะ เหมียวพยายามอยาก อยากทำให้ทุกคนมีความสุขอ่ะ คือเหมียวไม่รู้ต้องทำยังไง แต่แบบทุกคนให้คำปรึกษาเหมียวได้นะคะ แบบแนะนำเหมียวก็ได้นะ คือยินดีมาก แล้วก็ อ่า สำหรับช่องนี้เหมียวไม่รู้ว่าเหมียวจะลงงานแค่ซีรีส์หรือเปล่า อาจจะลงมางานอย่างอื่นด้วยแบบเกม อืม ไม่แน่ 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 เอ้ย ไม่แน่ แต่ว่าเกมนี้คงไม่ได้อยู่ในช่องนี้เอาจริงๆ <laughs> เออ แต่ว่า ยังไงแล้วเหมียวก็จะพยายามเต็มที่กับการทำงานในครั้งนี้นะคะ <laughs> เขินจังเลยอะ จริงๆเหมียวไม่รู้ว่าเหมียวจะแบบทำได้ดีแค่ไหน อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้มากๆเลยอะ เพราะว่าฝีมือเหมียวตอนนี้ก็ไม่ได้จัดว่าดีหรือว่าไม่ได้จัดว่าแย่ แต่เหมียวจะพยายามแบบ ทำให้ทุกคนสนุกให้ได้เลยจริงๆนะ <laughs> ทุกคนเหมียวไม่รู้เหมียวจะพูดอะไรอ่ะเหมียวเตรียมคอนเทนต์มาเยอะแยะมากตอนแรก แต่ตอนนี้มันพูดไม่ไม่หมดอ่ะ เหมียวไม่รู้ว่า อ่า ทุกคนจะชอบซีรีส์ที่จะกำลังจะทำหรือว่ากำลังจะเกิดตัวขึ้นไหม เหมียวคิดว่าความยาวอ่ะของซีรีส์เรื่องนึงอ่ะจะยาวประมาณแบบ ยี่สิบสอง นาที หรือแบบ ยี่สิบ นาทีขึ้นอ่ะ หรือไม่ก็ สิบห้า นาที เพราะว่าเหมียวคิดว่าถ้ามันสั้นเกินไปมันจะแบบไม่สนุก แต่ว่าถ้ายาวมากเกินไปมันก็จะเบื่อสำหรับใครก็ได้อะไรเงี้ย แล้วซีรีส์อ่ะมันจะเป็นซีรีส์ที่แบบว่าสมมติถ้าเป็นเรื่องสั้นก็จะแบบสลับกันพากย์ มันจะเป็นการสุ่ม สมมติว่า A B C อะไรเงี้ย แล้วก็จะแบบ สุ่มแต่ละคนให้มาเลือกจับฉลากว่าใครได้ A ใครได้ B ใครได้ C แล้วตัวละครนั้นก็จะไปอยู่แบบสุ่มอะ ทุกคนพอนึกออกปะ นึกภาพออกปะ เออไม่นึกออกไหมแน่ เอ๊ะ พูดอะไรวะ น่าจะไม่นึกออก เอ๊ะ น่าจะนึกไม่ออก เออ ขอโทษนะคะที่พูดไม่รู้เรื่อง นั่นแหละค่ะทุกคน เพราะงั้นเหมียวก็เลยคิดว่าการที่แบบว่าเอาทุกคนมาแบบสุ่มพากย์ สมมติว่าตัวละครผู้หญิง แล้วสมมติว่ามีอ่านักพากย์ที่เป็นผู้ชายมาสุ่มจับได้ตัวละครผู้หญิง เขาก็ต้องพากย์อีกตัวผู้หญิงนะทุกคน <laughs> แบบนั้นเลยแบบนั้นเลย มันไม่ได้ซีรีส์ที่แบบว่าจะแบบเฮ้ยฉันเป็นผู้หญิงฉันต้องมาพากย์ผู้หญิงนะ no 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 เราจะทำให้มันแบบ เฮ้เฮ้เฮ้ สนุกมากกว่านั้นค่ะ เดี๋ยวมันจะดูไม่มีอะไรเนาะ แล้วก็ หลังจากนี้อาจจะเป็นเกี่ยวกับการวาด แล้วก็การพากย์ อาจจะมีนิยมนิยายเข้ามาด้วยนะทุกคน เอ่อ เพราะว่าเหมียวนึกไม่ออกว่าเหมียวจะทำอะไร ช่วงนี้ก็คือแบบนึกไม่ค่อยออกเลยคอนเทนต์แบบมันซ้ำๆ แล้วก็การพากย์มังงะไม่น่าจะสามารถพากย์ได้แล้วนะคะ เพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์ หลายๆอย่าง เพราะว่าช่วงนี้ลิขสิทธิ์ของมังงะมันแรง แล้วก็ทำให้ ฝ่าย YouTube นะคะ ติด เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ฝ่าย YouTube เขาแบนอะ เขาไม่ให้เราทำเกี่ยวกับ การพากย์มังงะแล้วนะคะ มันเป็นกฎใหม่ มันลิขสิทธิ์แรงมากเลยทุกคน สำหรับการร้องเพลงนะคะ เอ้ย ไม่รู้ว่าจะมีมาหรือเปล่า แต่อาจจะมีมาก็ได้นะทุกคน มันจะเป็นการ cover อาจจะมี อาจจะมีใจเย็นๆนะทุกคน แค่บอกว่าอาจจะมีนะคะ อือฮึ แล้วก็ เหมียวไม่รู้ว่าเอาละเหมียวไม่รู้อีกละคือไม่รู้มากี่รอบแล้วนะมีอะไรที่เหมียวรู้บ้างไม่มีไม่มีเลย เหมียวอยากให้ทุกคนแบบเข้ามาแนะนำเหมียวมากกว่านี้คือเหมียวไม่รู้จริงๆอะว่าเหมียวจะต้องทำอะไรเหมียวหายไปนานแล้วแบบ ทุกคนน่าจะแบบ <laughs> น่าจะแบบไม่ไว้ใจเหมียวแล้วว่ะก็คือแบบคงไม่หวังอะไรแต่แบบเหมียวจะพยายามนะทุกคนจะพยายามจะไม่แต่ไม่สัญญานะว่าจะกลับมาถาวรไหมแต่จะพยายาม <coughs> สำหรับใครที่อยากจะแบบเอ่อต้องการพูดคุยนะคะเหมียวจะทิ้งคอนแทคไว้ทุกอย่างใต้คลิปนะคะ ส่วนใหญ่แล้ว ใน Discord นี่ ไม่ค่อยมีใครเลยค่ะแล้วก็เหมียว ไม่ได้อยู่ไทยเหมียวเป็นคนที่อยู่สวีเดนเพราะงั้นเหมียวไม่สามารถแบบคุยได้ตรงเวลากับคนอื่นๆได้มากถ้าใครอยู่ดึกใครอยู่ดึกอาจจะแบบได้เจอเหมียวแต่ถ้าใครแบบ ไม่มีเวลาอยู่ดึกมากอาจจะแบบเวลาไม่ตรงกัน เหมียวก็ไม่สามารถพูดคุยด้วยได้นะคะ เหมียวเป็นคนทำงานดึกของไทยอะเพราะว่าที่สวีเดนมันห่างกันประมาณหกชั่วโมงอะค่ะหกชั่วโมงนะคะทุกคน <laughs> ก็นึกเอาว่าแบบทุกคนหลับเหมียวทำงานเหมียวหลับทุกคนตื่นอะไรเงี้ย โอ้ my god ช่วงนี้เหมียว เอ่ออยากจะให้ทุกคนระมัดระวังเรื่องโควิดกันด้วยนะคะ โควิดช่วงนี้รุนแรงมากเลย ไม่รู้ว่าที่ไทยมันแรงมากขนาดไหน แต่ที่สวีเดนคือแบบ แรงมาก แบบทุกคนมันระบาดแบบระบาดเยอะมากอะ ไม่รู้ว่าเขาไปเอาโควิดมาจากไหน เหมียวหวังว่าโควิดมันจะหายปีนี้นะคะ อยากให้โควิดหายเร็วๆ อยากกลับไทยอยากไปเที่ยวหาทุกคน เอ๊ะ <laughs> แต่ว่านะคะ อยากให้ทุกคนระมัดระวังดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ อยู่แต่บ้านใส่แมสใส่อะไรให้เรียบร้อยนะคะ <laughs> เฮ้ยใส่อะไรให้เรียบร้อย เอ้ยนั่นแหละทุกคนดูแลตัวเองกันดีๆนะคะ แล้วก็ ขอฝากคนที่ไม่เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการใช้เสียงน้ำเสียงไม่ว่าเราจะใช้เสียงสองหรือเสียงหนึ่งหรือเสียงสามนะคะทุกคน ก็อยากจะบอกว่ามันเป็นสิทธิ์ของแต่ละคนเนาะ เหมียวโดนดราม่าเรื่องแบบนี้มาเยอะนะคะ เกี่ยวกับการใช้เสียงสองแบบ คือแบบมันจะมีเด็กประเภทหนึ่งที่เข้ามาถามว่าแบบพี่เสียงเป็นอะไรอะทำไมต้องแบบใช้เสียงนี้เสียงนี้ในการพูด คือบางทีเราอยู่กับผู้ใหญ่เราก็ต้องใช้อีกเสียงหนึ่งนะคะ หรือว่าถ้าแบบอยู่กับเพื่อนเราก็ต้องใช้อีกเสียงหนึ่ง แต่ถ้าแบบคุยกับผู้ชายก็จะอีกเสียงหนึ่ง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย นั่นแหละ เอ่อ เอ้ย นอกเรื่องไปไกลแล้วนะเนี่ย ทุกคน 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 แล้วก็เหมียวคิดว่าเหมียวจะทำเพจดีไหม อยากให้ทุกคนแบบออกความคิดเห็นนะว่าเหมียวจะทำเพจดีไหม ถ้าทำคือเหมียวก็จะต้องหาเวลาแบบกับเพจอีกอะ แต่แบบถ้าทุกคนต้องการเหมียวจะทำให้เลยนะทุกคน ทุกคนคิดว่าไงว่าจะให้เหมียวทำเพจดีไหมคะ ถ้าอยากให้ทำนะคะ คอมเมนต์ไว้เลยนะ เหมียวจะได้แบบรู้ว่าเออทุกคนยังอยากจะติดตามเรานะ <laughs> แต่ถ้ายังเหมียวก็ยังไม่ทำนะคะ เดี๋ยวค่อยทำในอนาคตก็ได้ <laughs> ไม่รีบอะ ตอนนี้เหมียวคิดว่า ไม่น่าจะมีอะไรให้มา พูดเยอะอะ เหมียวจะมาพูดถึงรูปที่กำลังวาดอยู่แล้วกันนะคะทุกคน เอ่อ รูปที่กำลังวาดอยู่ตอนนี้มันจะมีสี่คนที่เหลืออยู่นั่นก็คือเหมียว พี่เดน พี่ร็อก แล้วก็คุณลินนะคะ คุณลินเนี่ยจะเป็นคนซ้ายสุดเลยทุกคน หัวชมพูนั่นคือมัสคอตของคุณลิน แล้วก็พี่ร็อกนะคะจะเป็นคนถัดมาจากคุณลิน นั่นก็คือคนผมขาว นั่นคือมัสคอตของพี่ร็อกนะคะ ส่วนตรงกลางนั่นคือเหมียวเองทุกคน <laughs> ส่วนคนริม เอ่อ คนริมสุดนั่นคือพี่เด่นนะคะ คนหัวดำ คือแบบงงกับการระบายสีผมของพี่เด่นมาก คือบอกแบบตรงปลายผมมันเป็นสีม่วงอะ แล้วแบบเหมียวไม่รู้มันจะออกแบบยังไง อาจจะแบบเป็นเพราะเหมียวแบบวาดรูปไม่เก่งเลย <laughs> ระบายสียังมั่วๆอยู่เลยอะทุกคนยังกะไม่ถูก แล้วก็อนาโตมี่คือบิดเบี้ยวมาก <laughs> อภัยให้เหมียวด้วยนะคะ แล้วก็ เอ่อ เหมียวไม่รู้ว่าเหมียวมีอะไรจะพูดต่อไหม ถ้าเหมียวไม่มีอะไรพูดแล้ว เดี๋ยวเหมียวจะตัดให้ทุกคนได้ไปฟังเพลง แล้วก็ดูรูปไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาเจอกัน อ๋อ ทุกคน เหมียวลืมอีกอย่างหนึ่ง เหมียวขอขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนเหมียว แล้วก็คอยติดตามเหมียวมาจนถึงตอนนี้ด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าเหมียวจะหายไปนานกับช่องนี้ แล้วแบบไม่ได้ลงคลิปอื่นๆเลย แต่ก็ยังมีคนเรียกร้องให้กลับไปทำแบบกลับมาทำคลิปอะ ขอบคุณมากจริงๆ เรายังเห็นคลิป เอ่อ คอมเมนต์เหล่านั้น แล้วเราแบบ เก็บมาคิดเสมอว่าเราจะกลับมาในสักวันหนึ่ง แล้วตอนนี้เหมียวก็กลับมาแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ยังคอยสนับสนุนนะคะ แล้วก็สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด subscribe ให้เหมียวด้วยนะ <laughs> ขอบคุณค่ะ เอาไปดูคลิปต่อ